พ่อครับแม่ครับ สวัสดีครับผม แม่นมื้อนี้นะพ่อกับแม่มีธุระอีหยังน้อครับ จะได้เอิ้นผมกับน้องเพียงขวัญน่ะออกมาหาแต่เช้าแต่ครับพ่อ
ประหลัดข้าพี่เอ๋ย ลูกเคยครับลูกเคยคุณของพ่อของแม่ ตั้งแต่มาอยู่สอนเพียงขวัญลาเป็นจังได มีคำสมคำเพียงกันใดบ่รู้
คือจังซี่ล่ะครับพ่อ ข้าวีเว้าต่อเจ้าพ่อกับแม่อย่าสงสัย สบายใจอย่ากังวล ลูกฮักกัน โอ้โอยบ่เคยเว้า และบ่เคยเอาคำสมคำเค็มออกมาว่า ฮักปานแตงแพงปานตา สัญญากันเออสิบ่ห่างตะพงเท่าสวงหลัง
เพียงขวัญนางว่านั้น น้ำห้อยแม่บ่เว้น คอยเอาใจสามี เป็นแม่สีเรือนใด เวียกงานใดพอทั้งส่วน หนักเบาซอยกันแบ่ง แต่งผ้าเสาผ้าแลง บ่ให้บกด่างพลอย ให้เสียหน้าพ่อกำนัน
คันลูกเว้าจังสันพ่อแม่ก็ดีใจ เป็นจังไดเฒ่าแสงเพชรพ่อกำนันโอ้ยนกคนโก
เจ้าอย่าพาโลยองเขาจวงจันทร์คอยหูอยู่ ผัวเมียกันคือเนื้อคู่ลูกสาวเฮามีคู่ซ้อนกระแสนเดือน สื่นกะใจ โอ้ยเด้นอโอ้ย โอ้ โอ้ยนั่นละนา นั่นละนา ลูกเคยว่ากับเขาทางคือกัน ส่วนว่าถ้าลูกสาวก็ดังเดียวกันแท้ อดสาสู่ดูแลกันครับ คือพ่อแม่บอกว่าอย่าไล่ถิ่มปล่อยกันนะลูกเด้อ
พ่อกำนันครับแม่กำนันครับคุณนายเพียงขวัญนี่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเด้อ
ว่าจะได้ท่านอส
พวกผมอสทั้งสามคนเนี่ยสิพากันหาเมียหน่อยมาให้
โอ้ยไม่ว่าอย่างไรเดี๋ยวว่าไม่ว่าท่านอส
ผิดบอกไหม
ว้าว
บอกผิดบอกไหม
พวกผมสิบ่ให้เมียหน่อยมากำกายท่านปลัดไปเด็ดขาดเลยครับผม
เออ
พ่อครับแม่ครับ ข้าวีน่ะสิบ่มีมือถิ่มเพียงขวัญแน่นอน ให้พ่อกับแม่น่ะสบายใจได้เลยครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเพียงดาวกับน้องๆน่ะได้เตรียมผ้าเขาไว้บนโต๊ะอาหารแล้ว ป้าเพียงใจพาพ่อกับแม่เฮาไปกินข้าวกัน
ไป
มาลูกหลานป้าป้า
ไปพระเอกต้น ไปกินต้มไก่